สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีในท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel นะคะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์ค่ะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังปักหลังนะคะ นับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 30 มิถุนายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม โดยประมาณนะคะ เอาละค่ะชาวมิถุนคะก็สำหรับดวงชะตาวาสนาของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้ค่ะแม่หมอมองว่านะคะจังหวะทิศทางชีวิตของคุณนั้นจะเริ่มพลิกฟื้นขึ้นได้แล้วนะคะและก็นับได้ว่าเนาะเจ้าชะตาได้หลุดพ้นจากจุดที่ดวงแย่ดวงตกได้สักทีแล้วค่ะเพราะว่าดวงดาวทั้งหลายนั้นนะคะก็กำลังจะเคลื่อนตัวย้ายออกจากภพวินาศค่ะโดยเฉพาะดาวพุธนะคะซึ่งเป็นดาวประจำตัวเป็นดาววาสนาของชาวมิถุนก็ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายนค่ะดาวพุธจะโคจรย้ายออกจากราศีพฤษภจะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดนะคะและดาวพุธนั้นก็จะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีก็ย่อมจะส่งผลที่ดีให้เกิดกับเจ้าชะตาค่ะเรียกว่าจากนี้ไปนะคะชาวมิถุนนั้นจะมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะจะพูดเยอะจะคุยเก่งมากขึ้นและถ้าหากช่วงนี้เนาะคุณได้ไปลงมือทำในสิ่งใดก็ตามมันก็มีเกณฑ์จะสำเร็จได้โดยง่ายนะคะเจ้าชะตาจะสามารถเอาชนะปัญหาและก็อุปสรรคได้เพราะนอกจากดาวพุธแล้วชาวมิถุนคะคุณจะมีดาวอังคารนะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวแห่งลาภผลจะโคจรเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีอีกเช่นกันค่ะก็ยิ่งจะหนุนนำหนุนส่งให้ชาวมิถุนมีโอกาสจะได้ลาภผลก้อนใหญ่เข้ามาเพียงแต่บางครั้งบางทีเนาะมันจะมีคนเข้ามาเบียดบังหรือว่าจะเข้ามาหาคุณเพราะหวังผลประโยชน์ก็ได้นะคะ ในวันที่ 14 มิถุนายนค่ะดาวศุกร์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดก็ย่อมส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้ไปเริ่มต้นลงมือทำอะไรใหม่ๆนะคะรวมไปถึงเนาะช่วงนี้บุตรบริวารลูกหลานก็จะผูกพันจะอยากอยู่ใกล้กับชาวมิถุนและในอีกความหมายก็แปลว่าตัวของคุณจะมีเสน่ห์ดูดีนะคะกับคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ค่ะ 15 มิถุนายนนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดและก็จะมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นราชาโชคก็ย่อมจะส่งผลหนุนนำให้ชาวมิถุนนะคะจะมีความโดดเด่นในแวดวงสังคมค่ะหรือบางทีนะคะคุณก็อาจจะมีเพื่อนสนิทมิตรสหายมาเยี่ยมมาหาคุณบ่อยมากขึ้นแต่ว่าสำหรับสิ่งที่ชาวมิถุนนั้นจะต้องระมัดระวังตัวอยู่นิดนึงนะคะเพราะว่าตั้งแต่วันที่ 18 มิถุนายนค่ะดาวพระเกตนะคะจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพมรณะในดวงชะตาและตรงนี้ก็อาจจะส่งผลนำพาให้ชาวมิถุนเนาะคุณอาจจะมีลางสังหรณ์แปลกๆหรืออาจจะมีเรื่องราวแปลกๆเข้ามาให้คุณได้รับรู้หรืออาจจะต้องเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์เหล่านั้นก็ได้และก็ปิดท้ายในวันที่ 27 มิถุนายนเป็นต้นไปดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งก็เป็นภพกดุมภะในดวงชะตานั่นก็แปลว่าประมาณช่วงสิ้นเดือนเนาะชาวมิถุนคุณก็จะคิดถึงจะนึกถึงแต่เรื่องของเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษนะคะและในบางท่านก็มีโอกาสที่ตัวคุณจะต้องไปใช้จ่ายเงินนะคะเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องของที่บ้านบางทีก็อาจจะมีเหตุการณ์เกี่ยวกับเงินทองผลประโยชน์เข้ามาให้คุณจะต้องจัดการก็ได้นะคะ ดวงการงานพอดาวหลายๆดวงนะคะได้โคจรหลุดพ้นจากความเป็นวินาศได้ก็ย่อมจะส่งผลให้ภาระความวุ่นวายหรือความเบื่อหน่ายที่ชาวมิถุนเคยมีในช่วงก่อนหน้านี้ ก็จะค่อยๆคลี่คลายได้มากขึ้นค่ะหรือถ้าหากก่อนหน้านะคะคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องใดเอาล่ะจากนี้ต่อไปนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมิถุนจะเริ่มมองเห็นแนวทางนะคะในการแก้ไขสิ่งเหล่านั้น รวมไปถึงนะคะการค้าการขายการทำธุรกิจที่อาจจะมีความซบเซามีความเงียบเหงาอยู่บ้างแต่เมื่อดวงดาวย้ายออกไปนะคะก็จะส่งผลให้ธุรกิจการค้าของคุณนะคะจะเริ่มกลับมาดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะแต่มันก็จะไม่ได้ดีแบบก้าวกระโดดนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามดาวพฤหัสบดีก็จะยังโคจรเป็นวินาศอยู่ค่ะและในทางโหราศาสตร์นั้นนะคะก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่คุณจะต้องประคับประคองตัวเองนะคะหรือจะต้องพาตัวออกมาอยู่เบื้องหลังคอยปิดทองหลังพระและก็จะต้องระวังผู้ใหญ่เจ้านายจะแทงข้างหลังจะไม่รักษาคำพูดด้วยนะคะ แต่ในท่านใดเนาะที่คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดการเจรจาเช่นงานเซลล์งานขายงานประชาสัมพันธ์ตรงนี้ก็นับว่าคุณนั้นจะยังประสบความสำเร็จดีอยู่นะคะ ดวงการเงิน ถึงแม้ว่าดวงการงานของชาวมิถุนจะดูเหนื่อยจะดูอึดอัดอยู่บ้างก็จริงค่ะ แต่ว่าดวงการเงินและโชคลาภของคุณกลับจะอยู่ในจุดที่โดดเด่นดวงดี เรียกว่าช่วงนี้เนาะคุณจะมีสภาพคล่องจะมีเงินทองเข้ากระเป๋ามาจากหลากหลายช่องทางทีเดียว นั่นก็เป็นเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะของคุณจะโคจรได้มาตรฐานที่เข้มแข็ง ส่งผลให้ชาวมิถุนนะคะ คุณมีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ มีดวงจะได้รับทรัพย์ก้อนโต และดาวศุกร์ที่ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด ก็ยังจะช่วยบ่งบอกถึงรายได้ใหม่ๆ รายได้เสริม รายได้พิเศษที่จะเพิ่มเติมเข้ามา ที่สำคัญค่ะดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้ามาทับลัคนาได้มาตรฐานเป็นราชาโชค ก็ยิ่งจะหนุนนำให้ชาวมิถุนนะคะ จะได้ดีจะได้โชคจากการเดินทางจากการเข้าสังคมค่ะ และพอในช่วงปลายเดือนสิ้นเดือน เมื่อดาวประจำตัวของคุณนะคะ ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินในราศีธาตุน้ำก็ยิ่งจะหนุนดวงนะคะ ให้ชาวมิถุนจะหาเงินได้ง่าย จะหาเงินได้เยอะ และก็มักจะมีไอเดียสร้างสรรค์เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษนะคะ ดวงความรัก ก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างก็จะดูคลี่คลายขึ้นมาแล้วนะคะ ชาวมิถุนทั้งหลาย แต่ว่าดาวความรักของคุณจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งวินาศ ดังนั้นนะคะ อะไรมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลิกรากันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวค่ะ และคนที่มีคู่มีแฟนเป็นไปได้ว่าคุณจะรู้สึกเบื่อหน่ายคนใกล้ตัว แต่กลับจะไปถูกใจคนที่มีบุคลิกน่ารักดูเด็กกว่านะคะ ส่วนในท่านใดที่ยังโสดค่ะ ถ้าคุณไม่อยากเหนื่อยใจกับอนาคตข้างหน้า คุณก็ควรโสดต่อไปจะดีกว่า เพราะว่ามันมีโอกาสมากเลยนะคะ ถ้าหากคุณไปรักใครชอบใครในช่วงนี้ มันจะต้องปิดบังสถานะ จะต้องปิดเป็นความลับเปิดเผยไม่ได้นะคะ ดวงสุขภาพ เอาละค่ะ ชาวมิถุนคะ คุณนั้นจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของความคิดมาก คิดเยอะ ความท้อแท้ได้ง่ายค่ะ และการที่ดาวพระเกตุไปโคจรอยู่ในเรือนเสานั้น จะทำให้คุณฟุ้งนะคะ จนจัดระเบียบความคิดได้ไม่ค่อยดีและบางทีเนาะการที่เราไปติดตามข่าวสารที่มันเป็นข่าวร้ายเยอะๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราอินจนเกินไป แล้วมันก็อาจจะมีเรื่องของการที่เราจะไปปะทะคารมกับผู้คนในช่องทางออนไลน์ ในโลกโซเชียลได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดเนาะที่คุณใจดีกว่านั้นจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks หรือจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ